สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้พามาชมตัว Toyota Hilux Vigo Prerunner ตัว Smart Cab ค่ะ เปิดแคปได้ รถปี 2009 นะคะ เครื่อง 2.5 แล้วก็ได้เป็นเครื่อง VN Turbo ด้วยนะคะ ได้สีบรอนซ์เงินแล้วก็ในส่วนของแม็กนะคะ เปลี่ยนเป็นแม็กก้านยกทองสีล้อทรงสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมสภาพรถรอบคันนะคะ สภาพด้านหน้าตัวไฟด้านหน้าก็ใสกิ๊งเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้านล่าง กระจังหน้าสวยไม่มีแตกร้าวนะคะ สีสันโดยรวมสวยงามค่ะ ฝากระโปรง สภาพดีนะคะ รถมีอินเตอร์มีจมูก กระจกไม่มีแตกร้าวนะคะ สีสันด้านข้างค่ะ มีบันไดเสริมข้างให้พร้อมนะคะ แม็กก้านยกทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดอกยางปี 21 ค่ะ ดอกยางยังเหลือๆนะคะ แชททรงแชทซีสวย ซุ้มล้อสวยนะคะ สภาพด้านในฝั่งคนนั่ง แผงประตูหนังผ้าตึงๆนะคะ ซอกหลืบด้านข้างสวยค่ะ เปิดออกด้านในก็จะกว้างๆนะคะ ขึ้นลงสะดวก smart cab นะคะ สภาพเบาะด้านในก็ได้เป็นเบาะผ้านะคะ สภาพดีไม่มีฉีกขาดค่ะ แล้วก็พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยก้านยกนะคะ อันนี้เขาเปลี่ยนมาจากเจ้าของเดิมเลยค่ะ ได้จอนะคะ จอทัชสกรีน 9 นิ้วจอใหญ่ ๆ เลย แผงแอร์อยู่ครบนะคะ ช่องเก็บของ เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สภาพเพดานอยู่ในสภาพดีค่ะ ไม่มีร่องรอยเจิมนะคะคันนี้ เบาะหลังก็อยู่ในสภาพดี พนักพิงไม่มีฉีกขาดนะคะ ซอกหลืบน็อตด้านข้าง เดิมๆไม่มีขยับนะคะน็อตประตูก็ไม่ขยับค่ะ ดูรอยเม็ดอาร์คนะคะ อาร์คชัดๆเดิมๆโรงงานนะคะ ด้านข้าง นี่นะคะ เดิมๆเลย ภาษีก็จะขาดไปเมื่อ 16 ตุลา67 นะคะ ก็ต่อ1ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อค่ะ สภาพแม็กไลเนอร์ด้านหลังก็สภาพดีนะคะ ด้านข้างมีร่องรอยเจาะหน้าจะใส่ไม่ใส่ roll bar ก็ใส่คอกมานะคะ สภาพกระบะท้ายค่ะ ไฟท้ายสภาพดีไม่มีแตกร้าวนะคะ ใส่กันชนท้ายให้พร้อม มีติดกล้องหลังเพิ่ม1ตัวนะคะ สีสันด้านหลังก็สวยงามนะคะ ไม่มีบุบไม่มีชนค่ะ เสาด้านหลังค่ะ เดิมๆน็อตไม่ขยับนะคะ ตอกเม็ดอาร์คอยู่ครบค่ะสองฝั่ง ภาพพื้นกระบะด้านล่างนะคะ ไม่มีผุนะคะ โอเคค่ะ ดูสีสันฝั่งนี้ค่ะ สีสันสวยรอบคันนะคะ แผงประตูด้านในฝั่งคนขับค่ะ ผ้าตึงๆนะคะ ซอกหลืบสติกเกอร์เดิมๆโรงงานนะคะ น็อตไม่ขยับ ภาพด้านในนะคะ ดูรอยเม็ดองเม็ดอาร์คฝั่งนี้ค่ะ อาร์คเดิมๆโรงงานสวยเลยนะคะ เดี๋ยวดูเลขไมล์ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 280,000 กว่ากิโลนะคะ จอใช้งานได้ปกติเลยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ เกียร์ธรรมดา 5 speed ค่ะ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่อง ล่างนะคะแหนบเดิมโรงงาน 5 แผ่นค่ะ แล้วก็ได้ยางอะไหล่1เส้นนะคะท่อก็จะเสียงประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปเหยียบคันเร่งดู ท่อเขาจะทำมาจากเจ้าของเดิมดังประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องค่ะ มาดูสภาพห้องเครื่องนะคะ ได้เบรก ABS นะคะ หม้อน้ำนะคะ ยังสีชมพูใสนะคะ รอยแห้งๆไม่มีเยิ้มค่ะ ดูเรวัดน้ำมันเครื่อง วีโก้ไม่มีควันไม่มีไอนะคะ เครื่องดี เครื่อง 2.5 D4D แล้วก็ได้เป็น VN Turbo ด้วยนะคะ ช่องอยู่บนห้างนะคะ ฝากระโปรงน็อตไม่ขยับเลย ลวดลายเดิมสวยค่ะ สติ๊กเกอร์มกแผ่นเพจเงียบกริบนะคะ คานหน้าเดิมๆค่ะ ดอก L สติ๊กเกอร์วงกลมวงกลมวงกริบนะคะ เลขหน้าคานอยู่ครบเลย ดอก R ค่ะ ฝากระโปรงนะคะแผ่นกันความร้อนอยู่ครบเลยฝากระโปรงเดิมๆโรงงานนะคะ ราคาคันนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ 219,000 บาทนะคะ ได้ทั้งสดและผ่อนเลย สนใจทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ได้เป็นตัว Prerunner ตัวสูง เปิดแคปได้ด้วย แล้วก็ได้ VN ด้วยนะคะ รถจอดอยู่ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดีอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ